สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับ หลักๆวันนี้เรื่องของทีเด็ดจัดมา 2 คู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะไปดูที่คู่แรกก่อนละกันนะครับ ไม่รอช้านะครับ เป็น ศึกเกาโชเซเรียอานะครับ ก็เป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ไปดูทีมที่กำลังมีลุ้นโควต้ายุโรปนะก็คืออตาลันตานะครับ วันนี้จะเล่นเกมสุดท้ายในบ้านตัวเองนะครับ เปิดบ้านพบกับ เอมโบลีนะครับ อตาลันตานะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ8นะครับ 59 คะแนนจาก 37 เกมนะครับ ก็ มีแต้มเท่ากับฟิอออยู่ อันดับ7นะครับ 59 คะแนน แต่ว่า head to head ยังเป็นรองนะครับ วันนี้นะครับ อตาลันตาจะเป็นต้องชนะสถานเดียวนะ เพื่อที่จะลุ้นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้หรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ฟิออคู่แข่งเนี่ยอีกหนึ่งทีมก็คือเจองานหนัก เพราะว่าต้องเจอยูเวนตุสนะครับ วันนี้พวกเขาเจองานที่เบานะ เพราะว่า เอโปลีก็เป็นทีมที่เล็กกว่า ชื่อชั้นเป็นรองมากกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทีมเยือนเนี่ยก็คือผลงานไม่ดีด้วยนะครับ เอโปลีชนะแค่เกมเดียวนะครับ จาก21 เกมหลังสุดนะครับ จากทุกรายการผลงานแย่มากนะครับแล้วก็สถิตินอกบ้านก็ไม่ดีด้วยนะครับ ไม่ชนะมา 11 เกมติด แล้วก็แพ้มาเยอะเหมือนกันในช่วงหลัง ก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยองค์ประกอบต่างๆ บวกกับเรื่องของผลงาน แล้วก็เรื่องของชื่อชั้นทีมเนี่ย ทางฝั่งของอตาลันตาเหนือกว่าชัดเจนนะครับ วันนี้ราคาเปิดมานะครับ ให้ทางฝั่งของเจ้าบ้านอตาลันตา เป็นต่ออยู่ที่ 1.75 นะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านน่าจะเน้นสุดตัวเหมือนกันเพราะเพื่อที่จะ ตอบแทนแฟนบอลเพราะเกมนี้เป็นนัดสุดท้ายในบ้านแล้วก็น่าจะเต็มที่นะครับผมคิดว่าชนะแหละส่วนจะชนะขาดไหมอันนี้ต้องลุ้นกันนะครับแต่ว่าผมยังมองว่าน่าเชียร์ไปที่อตาลันตามากกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่ฟุตบอลนัดชิงนะครับ DFB โพคาวในเยอรมันนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่าง ไฟบวกนะครับพบกับ RB Leipzig นะครับ ไฟบวกนะครับปีนี้ผลงานมาดีนะครับก็จริงๆจากแต่ก่อนเป็นทีมเล็กนะครับเป็นทีมหนีตายปัจจุบันเป็นทีมที่ก้าวขึ้นมาท้าทายแล้วก็คว้าโควต้าไปเล่นบอลยุโรปได้ด้วยจากการจบอันดับ 6 ในฤดูกาลนี้นะครับถือว่าผลงานดีไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็การเข้าชิงฟุตบอลถ้วยครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเหมือนกันก็ถือว่าเกมนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับถึงแม้ว่าเรื่องของชื่อชั้นทีมเนี่ยจะเป็นรองไลป์ซิกมากกว่านะครับ ก็ผลงานช่วงหลังโอเคแหละ เจ้าถิ่นไฟบวกก็แพ้มา 2 เกมติดนะครับส่วนไลป์ซิกก็ถือว่าผลงานไม่ได้ดีเหมือนกัน จากการชนะเกมเดียวจาก 4 เกมที่ผ่านมา เกมนี้เป็นบอลถ้วยนัดชิง ต้องบอกว่าอะไรเกิดขึ้นได้นะ เพราะเป็นบอลที่เตะนัดเดียวรู้ผลเลย แล้วก็เตะที่สนามกลางด้วย ไม่มีใครได้เปรียบกว่าใครนะครับ การพบกัน 2 เกมในปีนี้ของทั้งคู่ก็คือการเสมอกันทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับด้วยสกอร์ 1-1 ก็เลยมองว่าเกมนี้เนี่ยในเมื่อเป็นเกมนัดชิงบอลถ้วยก็น่าจะเป็นเกมที่ตึงพอสมควรนะครับผมคิดว่า ไฟบวกกับเป็นทีมที่มีแนวทางชัดเจนนะครับแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นจากปีก่อนๆมากผมคิดว่าวันนี้ก็มาด้วยความมั่นใจเหมือนกันนะครับ ส่วนไลป์ซิกเนี่ยกดดันกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเป็นทีมที่ใหญ่กว่านักเตะซูเปอร์สตาร์มีมากกว่า ผมมองว่าวันนี้เนี่ยในช่วง 90 นาทีผมมองว่าภาษีของไลป์ซิก ดูดีกว่าตรงที่เล่นได้แบบรัดกุมนะครับแล้วก็ด้วยความที่เกมนี้เป็นเกมนัดแรกนัดชิงครั้งแรกในประวัติศาสตร์ผมคิดว่าน่าจะสู้สุดใจเหมือนกันเพื่อคว้าแชมป์ผมคิดว่า 90 นาทีตอนนี้ ไฟบวกไม่น่าแพ้นะครับเมื่อดูจากราคาที่เปิดมาให้ไลป์ซิกเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0.5 ดังนั้นผมให้รองที่ ไฟบวกดีกว่านะครับ สรุปแล้วนะครับ2คู่วันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของ ไฟบวกแล้วก็อตาลันตานะครับผมอันนี้เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ